สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงมูจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับศาสตร์ของตัวเลขนะคะ ตัวเลขนี้จะเป็นตัวเลขที่ติดตัวมากับเราในเวลาที่เราเกิดเลยค่ะ ตัวเลขจะเป็นตัวที่แสดงตัวตนของเรา รวมทั้งยังจะแสดงเกี่ยวกับอาชีพ ว่าเราเหมาะสมกับอาชีพอะไร ควรทำงานอย่างไร ถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะใช้ตัวเลขนี้ให้เป็นประโยชน์ เพื่อที่จะนำในการวางแผน แล้วก็กำหนดเป้าหมายในชีวิตของเราที่เหมาะสมกับเราในการเลือกอาชีพของเราได้ด้วยค่ะ เลขศาสตร์นี้เป็นศาสตร์ของตะวันตกนะคะ ประเทศออสเตรเลีย ซึ่งหญิงมูได้ศึกษาเล่าเรียนมาจากอาจารย์จุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ คนเราตอนเกิดมาจะเกี่ยวข้องกับตัวเลขสองตัวเลขนะคะ คือตัวเลขชีวิตและตัวเลขวิญญาณค่ะ ตัวเลขชีวิตจะเป็นตัวเลขวันเกิด เลขวิญญาณจะคือตัวเลขที่ส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นเลขที่บ้าน เบอร์มือถือ ทะเบียนรถ และอื่นๆอีกค่ะ วิธีการหาเลขวิญญาณ ทำได้โดยนำวันเดือนปีเกิดมาคำนวณ โดยนำเลขวันที่เกิด บวกด้วยเดือนที่เกิด บวกด้วยคศที่เกิด ตัวอย่างเช่น คนที่เกิดวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขรวมของจิตวิญญาณนี้ก็คือเลขหก เลขหกเป็นตัวแทนของดาวศุกร์ จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ รักสวยรักงาม จิตใจดี จุดเด่นของเขาก็คือชอบงานศิลปะ ช่วยเหลือคน ไม่อิจฉาริษยา แล้วก็มีจิตใจเป็นจิตอาสา แต่ว่ามีข้อจุดอ่อนก็คือถูกเอารัดเอาเปรียบ ไว้ใจคนง่าย เป็นคนที่ขี้สงสาร ใจอ่อน ทำให้เขาถูกเอารัดเอาเปรียบบ่อยครั้ง ดังนั้นความหมายของคนที่มีเลขหกเป็นเลขวิญญาณนี้ จะเป็นคนที่มีความรัก ความห่วงใยต่อคนรอบข้าง มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความรับผิดชอบสูง และเป็นผู้ที่ชอบดูแลและปกป้องคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือในคนในสังคม เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความสุข ความสงบ และความสัมพันธ์ที่ดี ชอบทำงานเพื่อสร้างความสมดุลและความปลอดภัยในชีวิตของคนอื่น และมักจะเป็นที่พักพิงเป็นที่ปรึกษาของผู้อื่น อัญมณีที่เสริมดวงจะเป็นไข่มุก เพราะว่ามีความบริสุทธิ์ ความสงบ ช่วยเสริมสร้างความรักและความเมตตา ต่อมาอีกอันหนึ่งก็คือโรสควอตซ์เป็นสัญลักษณ์ของหัวใจ เสริมสร้างความรัก ความเมตตา และความสงบภายในจิตใจ อีกตัวหนึ่งก็คือโอปอล เป็นอัญมณีแห่งความสร้างสรรค์ จะช่วยเสริมสร้างความสมดุลในทางความคิดสร้างสรรค์ และความสมดุลทางด้านอารมณ์ เลขมงคลของคนที่มีจิตวิญญาณเลขหก ได้แก่เลขสอง เลขสาม เลขเก้า ส่วนเลขที่ไม่เป็นมงคลคือเลขห้า สีมงคลจะมีสามสี คือสีฟ้าช่วยเสริมสร้างความสงบและความรัก สีเขียวช่วยส่งเสริมความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ และการเยียวยาจิตใจ สีที่สามคือสีชมพู ช่วยเสริมสร้างด้านความรัก ความอ่อนโยน และความเมตตา อาชีพที่เหมาะสมจะเหมาะกับอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการดูแลและการช่วยเหลือผู้อื่น รวมทั้งการใช้การทำงานที่มีความสำคัญกับความสัมพันธ์ต่างๆ ได้แก่อาชีพครูที่ใช้ความสามารถในการให้คำปรึกษา ดูแลนักเรียน สอนนักเรียน สอง พยาบาล แพทย์ เป็นอาชีพที่ใช้ทักษะในการดูแลสุขภาพและช่วยเหลือผู้คน สาม นักจิตวิทยา ช่วยช่วยเหลือและให้คำแนะนำปรึกษาปัญหาชีวิตและจิตใจ สี่ ที่ปรึกษาของครอบครัว ห้า นักสังคมสงเคราะห์ ช่วยทำงานช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสและทำให้สังคมดีขึ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย